สวัสดีค่ะ ครูไม้ ครูนริศราศรีภูลพันธ์ ครูประจำชั้นอนุบาลสองทับสามนะคะ วันนี้ครูไม้จะมาสอนทำงานอีกแล้ว เจอครูไม้ทีไรสอนทำงานทุกครั้ง ศิลปะประดิษฐ์อะค่ะทำโบบาย โบบายแบบนี้สวยไหมคะ เออ สวยๆนะเด็กๆ วิธีทำขั้นตอนแรกพร้อมยัง เด็กพร้อมยัง พร้อมแล้ว พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ แกนกระดาษเค้ชชู่นะคะ ที่ครูเคยบอกว่าให้หนูเก็บไว้ใช้แล้วให้เก็บไว้ เก็บไว้หนูก็เอาแกนกระดาษเค้ชชู่มาประดิษฐ์ทำเป็นโบบายที่สวยงาม อ่า พอได้แกนกระดาษเค้ชชู่ปั๊บ หนูก็กระดาษสีมาแปะ แปะ แปะ แปะเสร็จ อ่า หนูจะได้ลักษณะนี้ค่ะ อืม เอากระดาษสีให้มีสีสันสวยงาม อ่า ได้แล้ว ได้แล้วเราเอาคัตเตอร์ตัด ตัดกลางครึ่งกลางเลยค่ะ โอ้ คัตเตอร์ครูนี่มันไม่ อ้าว เราตัดเสร็จแล้ว ตัดเสร็จแล้วเราจะได้ ได้เป็นสีนี้ จะได้เป็นสองท่อนสีนี้นะคะ เมื่อได้สองท่อนแล้ว เรามาประดิษฐ์เลยค่ะ เรามาประดิษฐ์พร้อมกันเลย อ้าว เราตัดกระดาษ เด็กๆ เราตัดกระดาษให้สวยงามเลย กรรไกร ของสำคัญคือกรรไกร หนูตัดแบบนี้นะคะ ปึ๊บ เนี่ย ตัดให้มันเท่าๆกัน แต่ถ้าเป็นของหนู หนูต้องใช้กรรไกรเด็กนะคะ นี่ เห็นไหม แต่ระวังมือด้วย นี่ของหนู ต้องใช้แบบนี้ นี่ของครูอันใหญ่หน่อย เออ ค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้ว ครูก็ตัดได้เยอะแล้ว นี่เห็นไหม สีสัน หนูชอบสีอะไร หนูก็ตัดหยิบมาตัด อ่า ได้สีแดง ในลักษณะนี้นะคะ อ่า หนูจะทำแบบนี้ เอากาวมาติดเลยค่ะ เด็กๆค่อยๆทำไป พัฒนากล้ามเนื้อมือด้วย ตาก็สัมพันธ์กันด้วย มีความคิดสร้างสรรค์ นี่ติดติดปลายนะคะ ให้มันเป็นงอๆแบบนี้ อ่า ติดเสร็จแล้ว ได้เป็นลักษณะนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็ทากาวด้านนี้ ปึ๊บปึ๊บ กาวเสร็จแล้ว นี่ที่เราตัดไว้ เป็นกระดาษเค้ชชู่ เห็นไหม อ่า ติดแล้วก็หักแบบนี้ อ่า ติดด้านหลังค่ะ ค่อยๆทำไปนะคะ ฝึกให้หนูมีสมาธิในการทำ มีความคิดสร้างสรรค์ พัฒนากล้ามเนื้อมือด้วย หนูชอบสีอะไรหนูก็ ตัดสีนั้น ชอบสีแดงเนี่ย ติดปึ๊บ อืมติดด้านหลังนี้นะคะปุ๊บปุ๊บกาวครูแข็งไปหน่อยอืม นี่ยกขึ้นลักษณะจะติดแบบนี้ติดแล้วงอ จะมีสวยติดแล้วงอ เด็กๆฝึกทำนะคะ ช่วงโควิดโรงเรียนปิดหนูต้องทำไปเรื่อยๆ มีความคิดสร้างสรรค์ ใช้วัสดุเหลือใช้ อย่าไปทิ้งกันกระดาษทิชชู่มีประโยชน์มากเก็บสะสมไว้เยอะๆ เดี๋ยวครูจะมาให้หนูทำอย่างอื่นอีก เนี่ยเราติดแบบนี้ติดแบบนี้ค่ะอย่างนี้แบบนี้ค่ะเห็นไหมสวยไหม ใกล้เสร็จแล้ว เราจะได้โบบายที่สวยงามเอาไข่มาใส่ไข่ก็คือไข่ที่หนูทานขนมมาที่สะสมไว้อย่าไปทิ้งที่มีลูกอมหรือตัวการ์ตูนอยู่ในไข่ ใช่แล้วใช่แล้วสองสามอันเราแข็งหน่อย ได้แล้วค่ะใจเย็นๆ เห็นไหมสวยสวยนะอ่าเนี่ย หนูชอบกระดาษสีอะไรหนูก็เอาสีนั้นมาตัด เดี๋ยวต้องระวังมือตัวเองนะคะเด็กๆใช้กรรไกรต้องระวังมือ ของมีคม อ่า ใกล้แล้วค่ะ แป๊บแป๊บและหนึ่งอันเหลืออีกหนึ่งอัน เราก็จะได้โบบายที่สวยงาม อันสุดท้าย ปึ๊บยกขึ้นมาวิธีติดยกขึ้นมาแบบนี้แล้วติดปึ๊บอ่าเราได้แล้ว สวยสวยไหมคะสวย อ่าต่อไป เอาไข่ ไข่ที่เราทำอ่ะ มีขนาดเล็กขนาดใหญ่ หนูดูไข่สิคะไข่ที่หนูซื้อขนมมา แล้วหนูเอาขนมไปทานหนูอย่าทิ้งนะคะหนูเก็บไข่ไว้ ไข่ลูกนี้ใส่ไม่ได้เล็กไปหน่อยเอาลูกใหญ่ดีกว่านี่ ทากาวทากาวไข่ด้วยค่ะ ทาขอบขอบเห็นไหมทาขอบขอบ ปึ๊บปึ๊บ อืม เอาไข่ใส่ในช่องอ่า ได้แล้ววิธีทำ สายกระเช้าแบบนี้ หนูตัดกระดาษมา อืมตัดกระดาษมาแบบลักษณะนี้ค่ะยาวๆแล้วก็พับ รีดเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ปึ๊บได้แล้วหนูก็ทากาว ทากาวให้เรียบร้อย อืม เนี่ยทากาวทากาวแน่นสนิทอ่า ได้แล้วก็สายหนึ่งสาย สีแดง สีแดงภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรเรดสีแดง ติดทั้งสองสาย แปะเสร็จแล้วแปะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปโบบายที่สวยงาม อืมอ่าเดี๋ยวขอเอาไข่ออกก่อน ติดแบบนี้หนู ลักษณะ ติดสายปุ๊บ นี่ติดขอบ เหมือนกระเช้าธรรมดาเลยค่ะ ติด เห็นไหม ตกแต่งไป กาวครูมีน้อย ดัดให้สวยๆอะค่ะ นี่แล้วได้โบบายสีไข่ไข่ลูกนี้ก็ใหญ่ปึ๊บ ไข่ไข่ก็สีแดง เห็นไหมผลงานของเราเสร็จแล้วสวยไหมคะสวยหนูทำได้ นี่ผลงานคือของเราเสร็จแล้วไข่ก็สีแดงเรสสีแดงเรียนรู้เรื่องสีด้วยได้ความคิดสร้างสรรค์ด้วยค่ะ โอเค เนี่ย ทำสีอะไรหนูชอบสีอะไรหนูก็จะสวยงามเฝน ยำว่างของเหลือใช้ที่มีประโยชน์ผลงานของหนู สวยไหมคะสวยสวย สวยกลับทำที่บ้านหัดทำไป วันนี้ครูไม้ ก็เสร็จแล้วค่ะ พบกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย